สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง ท๊อปสตาร์ พาชมไปทั่วเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้หลังอากาศฝนตกครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เลยพาออกมาเบิ่งสวนกล้วยครับ กล้วยหอมทองนี่ครับ ของหมู่นี่แหละครับ ของน้องอยู่บ้านเฮ็ดหอมทอง เนื้อที่นี่ประมาณจักไร่แบงค์
โอ้สิบ่
บ่พอเด้เนาะ
ทำงานนี่ล่ะ
เออ เนื้อที่บางงานนี่แหละครับ พอหา60ต้น พอ100ต้นบ่
95ดีบ่
ประมาณเกือบ100ต้นครับ
ร้อยแหละ
หอมทองล้วนๆครับ
อันนั้นเป็นหัวไชเท้าด้วยน่ะ
ไหน
เห็นบ่นั่นน่ะ
ต้นแบบใด
งานเบิ่งมือ เห็นบ่น่ะต้นเดียวๆน่ะอยู่ต่ำๆน่ะ
อ๋อเนี่ย
มันมีหัวอยู่เดียวเห็นอยู่เดียวซุมมันสิโคโรขึ้น
เนี่ย
แถวๆนั่นล่ะยาวขึ้นไปพุ่น
โอ้ ซื้อมาใส่
ก็นี่แหละมันเป็นนั่นถุงละ10 บาท
หัวไชเท้า
ไม่
อ๋อ นี่เด้ เอ้า หน้าบ้านเราก็ปลูกได้อยู่ติ
เออ
<laughs>
ก็นี่แหละของใหม่เนาะ
เอ้า หัวไชเท้าครับ
นี่เป็นดีไซน์มันหาปลูกได้เนาะ ผมก็เห็นเดียวดอกกันนี้ลงไปมันเกิด
ซื้อมาแต่ไส
ผมก็ซื้อ ลักษณะล่ะมันเป็นถุงน้อยๆเขาแบ่งขาย5 บาท 10 บาท
อ๋อ
9 บาท
ติ
แม่นมันเป็นนั่นถุงละ9 บาท
อ๋อ อันนี้วิธีหยังเราใส่ปุ๋ยเฮ็ดจั่งซี้ติ
เอา ต้นไม้ผมมันกินน้ำไหมมันไม่ได้กินเป็นเม็ดเนาะ
อ๋อ โอเค โอ้ คือเฮ็ดดีแท้ <laughs>
กินเป็นเม็ดก็เห็นต้นนกเอี้ยงซะแล้ว
เออ <laughs> ว่าดีเนาะ
มันกินเป็นน้ำมันก็ให้เป็นน้ำสิเนาะ
เออ
มันก็ได้กินเร็ว
ฝน อ๋อ ฝนตกเราก็ให้น้ำ โอ้ ให้ปุ๋ย
คือตั้งท่าสิให้มื้อนี้แล้วก็ฝนสิตกพร้อมมันก็ดีมันก็ตื่มกันไปเลย
อืม
บ่ได้ให้น้ำมันก็เริ่มสูบมัน
เนื้อที่ประมาณงานนิดๆครับ กล้วยก็ประมาณ100ต้นพอดีพอดี มีแต่หอมทองล้วนๆครับ มาชมนำกันครับ มาเบิ่งนำกัน ปลูกอิหยังแซมแหน่บุ พู้น
อันนี้มันเผาเด้อนี่
เอ้ย
นี่แหละ
โอ้ มันแก้วตะเภา โอ้
ยาวเลยพุ่นล่ะ
โอ้ นี่ก็มีมันแก้วตะเภาครับ
บ่ทันได้จกหญ้าเรื่องนี้นำกันนั่นล่ะ
มันเผาพร้อม
แตงโมเกิดเองนี่
ใส่
นี่เหรอ
โอ้ นี่แตงโมเกิดเอง
กินแล้วก็ ปูดก็เกิด
แตงโมเกิดเอง
อยู่หน้ายังงามซุ่มปลูกโอ้ยจัง
ติ
มันปลูกไม่แม่งามหมดเลย
ติ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์หยังเกาะ
ซุปเปอร์สวีทมั้ง
ซุปเปอร์สวีท ป๊าด ฝักสิบ่ฝักละโลพู้น
โลอยู่เดียวถ้ามันบ่หักก้อนล่ะ
<laughs> ซุปเปอร์สวีท
มันมาเจอฝนเจอน้ำมันก็เย็นนะครับตัวน้อยแต่ว่าเบียงท่าน้ำลงขางคุณแล้ว
ไปนายคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แต่ว่า
ยังว่าอยู่ยาย
สองไห้หนึ่งปลูกบักสีดาเบิดทั้งป่าอ้อยทั้ง
ครับ
เออ
ปลาเพ่ง
เออเลา
ยกล่องพุ่นเด้
แม่น
ผมบอกแล้วเอาอันกี่อ้อยมาใส่เราสั่งไปบัว
ยังว่าอั่นตัว
เลาโละอั่น
ก็พลาดดอก
แล้วเลาเฮ็ดเป็นร่องให้น้ำไหลไหลกายเลยเดะ
เออ ไปเฮ็ดทีเดียวแล้วเลย
ไหลลงห้วยเลย
เออแล้วไปห้องลงห้วย
ครับ
บริษัทหาสาหกสาหน้าให้หนึ่งอ่ะ
อืม เออ
เออ
ไปเบิ่งเอารถ
เลาเฮ็ดดีอยู่
เรียงทุกอย่างมาจอยแจ้งหันน่ะ
เลี้ยงเบิด
อืม
นับเบิ่งไม่หกสาให้หน้าให้นั่น
เออ
อ้าว
นี่ครับกล้วย
มันเฮ็ดคักอีหลีหัวมันลงขึ้นบ่หน่อยแล้ว
ก็หน่อยแล้วเพิ่นสิตั้งรักใส่หันแล้วเนี่ย
เออ
เอาแท้เดะ
ขึ้น300,000 400,000ขายให้ก็ดีลงม้วนใส่หันตัว
อืม <laughs>
แล้ว ทำท่าอยู่หันแล้ว
นี่ครับ มาเบิ่ง นี่คือหลุมขุม
ปล่อยมันใส่แล้วมีดอกเสือ
ขีดขอบ ขีดขอบข้างหนึ่งมีแต่ผักขา
อืม
เลาะคันแท้เนี่ยเลาะ คันแท้ห่วย ข้างหนึ่งเป็นบักพริกข้างหนึ่งเป็นบักเขีย
อืม งามครับ เออ
เกียร์แล้วโอ้ต้นมันไปยามโม่ว่าได้ไปเกียร์
ไปยามเลาแหน่ ไปเบิ่งกันแหน่แหม เฮ็ดเกษตร
บอกแล้วไก่ก้อนเหรอก็หอดเกียร์
เออ แตงไทย นี่ครับเนื้อที่น้อยๆก็เฮ็ดได้ครับ เนื้อที่ไม่จำเป็นต้องมาก ขอให้เราทำได้และดูแลได้ ก็ประสบผลสำเร็จ โอ้ หัวไชเท้า แถวนี้แม่นหัวไชเท้าเบิดเลยติแบงค์
เนียน
อันนี้ได้จักเดือนแล้วนี่
ต้องกับคุณเอกกูพ่อมันก็เป็นหลังแตงให้เหรอ
อืม
มีสองกล้วย
นี่ครับ พามาชมครับ มาเบิ่ง มารีวิว เนื้อที่น้อย แต่ถ้าเราทำมันก็ได้ ผล ได้ผลผลิตแล้วก็ได้เห็นผลครับ เฮ็ดจริงเฮ็ดแท้บ่จำเป็นว่าเนื้อที่หลาย เนื้อที่หลายเราเฮ็ดบ่ได้ดูแลบ่ได้มันก็บ่ประสบผลสำเร็จครับ บ่สู้เราลองเฮ็ดเบิ่งเนื้อที่น้อยน้อยทดลองก่อน ทดลองก่อน ถ้าเราเฮ็ดได้เราก็จั่งค่อยค่อยเพิ่มขยับขยายไปเรื่อยเรื่อย โอ้ นี่เด้ แตงไทย โอ้ หล่นขวดละแบง เอาอุ้มอุ้ม โอ้ แตงไทยครับ หน่วยบักงามเลย หน่วยบักสวยครับ โอ้ แตงไทยเห็นไหม ปลูกจั่งซี้ก็ขายก็เป็นเงิน แตงไทยลูกสวย ลูกงาม มาเบิ่งอีกครับ ฝั่งทางนี้ อุ้ย มีไหม ฝั่งนี้มีแต่เขี้ย อ๋อ นั่น นี่ครับ ทางนี้ก็ติดหมู่บ้าน อึ๊บ นี่ก็เป็นสวน เนื้อที่1 งานเศษๆ แต่ได้ผลผลิต ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นแตงไทยครับ แตงไทยเบิ่งพื้นที่ยาวด้านข้างเลย เอามาเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ นี่ อีกหน่วยหนึ่ง สวยงาม บ่ทันได้แก่ปานใด เอาไว้ก่อน โอ้ โอเคครับ โอ้ นี่ก็งาม โอ้ โอ้ นี่เห็นหน่วยใหญ่ครับนี่ บ่ทันได้แก่ บ่ทันได้พอบิดพอสุก โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยครับ โอ้ นี่แตงไทย ปาด หน่วย สอง นี่ครับ ตรงนี้ก็แม่นแตงไทย เพีย โอ้ เยอะครับ ว่าแต่เราลงมือเฮ็ดที่บ่หลายก็บ่อึดอยู่อึดกินเด้ครับ โอ้ โอ้ มีแต่แตงไทย โอ้ครับ มีแต่หน่วยแตงไทย เยอะเยอะ
เดี๋ยวมันจะนอนที่ไม่เคยกิน
ฮะ
โอ้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัว
อืม
ใส่ปุ๋ยมัน อ๋อตัวหน่อยๆ อ๋อนี่ต้องแกงเหี่ยวตัวนี้
หน่วยใหญ่หลายอยู่ทั้งเพีย
มันบ่ทันเกียร์ใส่หน่วยจำผิดอ่ะ
เออ อันนี้มันล้นขวดนี่
มันเอาไว้แง่เรากินไป
เออ
ที่เงี้ยก็มีอีก กูเก็บไปบ้าง
เอาวางไว้เสร็จละ
บ่ทันได้แง่น้องเธออยู่
เดี๋ยว นี่
ตัวอยู่นี่ดิ
บ่อยู่พุ่น มันล้นขวด
อยู่ที่นี่ติ
อืม
ก็ต้องมาถือใบมีดข่อยอะ
เอ้า
บ่เห็นเนี่ยก็ใส่เลยล่ะมองเว้นน่ะ
ติ
ตัว
เออ เนื้อที่ไม่มาก
กินย่างดีเอาไปแปลงเนี่ยขาย
อืม
ตัวไปเรียนแล้วก็ปลูกไว้พุ่น
แตงอ่ะ
แตงบักอื้อบักงามของเขามันงาม
เอ้ย
งามจริงๆเนี่ย
เออแล้วปลูกใส่ให้นะ
เนี่ยปลูกคน อีเรานี่ปโดกคักนี่ไง
อืม
บ่เห็นเราปลูกงามนี่เถี่ย เราปลูกใส่หน้าหนาวพอดีช่วงนั้น
มันได้นั่นพอดี
บักน้ำบักหยัง
นี่ครับแต่แนวอยู่แนวกิน
แปลง บักเขียบปลูกไหม
บ่อึด
นี่ก็พ่อ
มาฝั่งนี้
ต้นติงลังภาษากลาง
อืม
จิก นี่
มาฝั่งนี้ครับจะเป็นเบี้ยกล้า เบี้ยกล้าต้นไม้ครับต้นจิก หรือภาษากลางเรียกว่าต้นเก็งลัง
เสียเฮ็ดนะนะ
อ๋อ อันนี้เราไปเก็บมาจากต้นเรามาเพาะเอาแม่นบ่
แม่น
อืม เพาะเองนะครับ
ปีนี้บ่มีเลยต้นจิกมีแต่ต้นห้างต้นอยู่หน้าเฮียน
อืม
นี่กำลังรุน ให้ใส่ก็บ่มีต้นจิกปีเนี่ย
หมากตามธรรมชาติครับ
แต่ปีกายน่ะหลาย
ไปเก็บเอาอยู่นำต้นแล้วเราก็มาเพาะเอง นี่ครับ
นี่
ต้นเต็งรัง แม่นเบิดครับ เยอะ มีทุกอย่าง ทุกอย่างได้ทุกอย่าง โซนตรงนี้สิเป็นเพาะกล้า
นี่บักม่วงเอาไปปลูกสวนน่ะ
มะม่วงหยัง
ก็บ่ธรรมดาไปเปลี่ยนยอดเด้
มะม่วงแก้วบ่
บ่ มันสิเป็นบักม่วงใหญ่บักม่วงน้อยบักม่วงกะล่อนบักม่วงป่า คือแบบเปลี่ยนยอดนะมันยังทน ก็เอายอดอยู่หน้าเราไปเปลี่ยนที
อันนี้คือเป็นต้น
ต้นตอ
อ๋อ เออ
มันสิปลูกแบบนี้สิบ่ไปซื้อ
ต้นตออ๋อ
เออมันสิแข็งแรง เอาคือเป็นเหี่ยวๆต้นหนึ่งนั่น
ใช่
นี่มันยอดใหม่
ยอดใหม่ โอ้ยเนาะ
ก็บ่ได้สู้มันเสีย
<laughs> เห็นได้ครับ
ปุ๋ยเบิดก็เดี๋ยวปุ๋ยพอก
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงติชมมาเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอีก ที่น้องก็เฮ็ด อยู่หลายหม่อง ตามเนื้อที่แล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่อง ท๊อปสตาร์ พาชมไปทั่วด้วยนะครับ